ดีทุกท่าน FC
สวัสดีนะทุกท่าน
กินข้าวนะกินข้าว
บ่าวในสวัสดีนะทุกท่าน
เดี๋ยวตักกล้องมา
อืมเดี๋ยวผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะทุกท่านเพราะว่าจะชาร์จแบตไปด้วย
นี่ครับน้ำตกเดี๋ยวน้ำตก
เราทำอะไรบ้าง
น้ำตกนี่มือทองนี่เต็มเลยโอ้ยตกดีๆพอแล้วพี่ขมนะครับผมขมนี่ชอบมากเลย
ไม่รู้แล้วค่อยก็สั่งของคมไม่รู้จะได้ของหรือเปล่าค่อยก็ไม่รู้
ไอ้ผมจะไปบีบคอไม่ขาดเลย
พี่บ่าวสั่งน้ำตกขมๆนะ
นี่มันน้อยยังวะ
ไม่รู้ ใครจะไม่รู้นะจ๊ะก็ต้องกินให้มันหมดเถอะ
อืม
อืม ยังไม่กินเลยก็ว่าน้อยอืม
อ่ะกิน น้ำตกนะ น้ำตกเนื้อนะทุกท่าน
กินเลย
อืม
ค่อยไม่หิวตานี่นะข้าวโพดเราซื้อมา
นี่แล้วก็ อืม
ไม่ไม่ไว้ใจหมานะมันห้อยไว้หมด ไอตัวนี้มันเหมือนจะขึ้นโต๊ะตลอดเลย
กินเลยค่อยยังไม่หิวค่อยหิวค่อยก็หาอะไรกินเองค่อยแหละไม่อยาก
โอ้เหลือเราสองคนบอกพี่เบาลุย
หาอะไรนั่งกินไป
เดี๋ยวประชันฝีมือกับพี่เบา
คงจะไม่ชนะพี่บ่าวเราดูคำข้าวดิน่ะพวกกำปั้นนี่
อ่า อืม
จะจะมาชนะพี่บ่าวได้ยังไง
อย่าตักกินแต่กลับนะพี่เบากินข้าวด้วยนะ
อืมล่าสุดสั่งแล้วว่า อย่ากินแต่อาหาร พี่บ่าวบอกว่าไม่เกี่ยว
อ่ะสวัสดีครับผม ดูกล้องนี่เห็นเห็นหรือเปล่า
โอ้เห็นหนหูดังนู่น
อันนี้อะไรของนั้น
หึน้ำตก
อืม
วันนี้อร่อยกว่าวันนั้นเหรอ เขาคงใส่ชูรสหนักๆนะข้าเจ้าบอกว่าไม่อร่อยเนาะ
นั่นอะไรของตอนเนี่ย
บอกว่า พี่บ่าวบอกว่าไม่อร่อยเด้อวันนั้นน่ะ
อืม
เป็นยังไง
สุดปาก
ข้าวสุกเช้าเกินบ่ตามันแข็งบ่
ใครปาติดเช้าของข้าว
โอ้ยตื่นตีห้าแล้วเนาะ
โอ้ย
นอนไม่หลับเขาก็ตื่นแล้ว
ตื่นมาก็เย็นเปล่าหุงเร็วเย็นเปล่าไม่ใช่โบราณแล้ว
นอนไม่หลับ
หุงหุงเร็วข้าวข้าวเขาเย็นเร็ว
นอนไม่หลับเขาก็ตื่นแล้วเมื่อคืนนี้ทุ่มครึ่งเขาก็หลับแล้ว
ไปรับรับจะกลับเลยน้ำว่ามือเนี่ย
โอ้ไม่ได้ผัว
อืม
อ่ะ
มันไม่ให้เข้านอนด้วย
ถ้าเมียเมียเจ้ามาอยู่ด้วยเจ้าจะอาบน้ำทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกี่ยวน้องบ่าว
นะเรือ
หึ
ไม่เกี่ยว ไม่อยากอาบก็ไม่อาบ
อืม
ไม่เกี่ยวกับเมียมาไหมมา
โอ้ยเยอะเงินเยอะ
เขาจะให้ก่อนหรือเปล่า น้ำไม่อาบนะ
นะ
ให้เหมือนเดิมแหละ
เอาเลย ไหนก็เราอัพ
อืม
มันอาบก็ดีนะอาบก็เย็นสบาย
อืม
อุ่นอุ่นร่างกาย
เราเก่งได้ละอาบน้ำเย็น
อื้อหือขอร้องพร้อมร้องอ้อยเอง
มันหิวแล้ว
อืมอืมตรงเลยอาหารถูกปากใช่ไหมจะมาเนี่ยโอ้ยมาสงสารมาสุพรรณมาตัวเองก็สงสาร
โอ้สงสารตัวเองก่อนแล้วเนาะก่อนจะสงสารหมา
มันเยอะเกิน
อืมสงสารแล้วก็
พริกพริกหวาน
อืม
อืมนี่ทำอะไรเนี่ยเนาะ
อืม ได้หมดละ
อะไรวะ
คุณนะฮะเดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยจะ ไปทำอย่างอื่นนะ เจ้าทำไฟไป
อะไร
เอาไปติดหูช้างเหลืออีกประตูเดียว
อืม
แล้วก็ติดไอ้ไอ้นั่นไหมที่เปิดแง้มประตูเปิดคุยกันนะ
นี่เหรอ
เฮ้ยดิแต่ไม่มีตาแมวรอบนี้
อืมพอแล้วตรงนี้มาแล้ว
มีหน้าต่างละ
อืม
แล้วก็จะไปทำราวตากผ้าในห้องน้ำ
อืม
ให้ครบ
อย่าลืมที่ทำบางเตาหน่อยเด้อ
คิดมากเลย
ทำทำบังเตา
ยี่เป็ดได้ทั้งหมดนะ
หึ
โอ้ยม่านก็ค่อยติดลงม่านน่ะ
ยี่เป็ด ยี่เป็ดสมอง
ยี่แปดตรงมากปะ
อืม
อืม
เพล
เฮ้ยอ้าวเจ้าคุยหรือเปล่ากับแม่เล็ดหรือเปล่าตอนไหนมันก็ไม่เห็นแม่เล็ดเลย
ครับ
เอาเข้ามาก่อนเราเนาะเจ้าก็ได้
บ่
เพราะว่าจะให้ส่งที่ยี่หกแต่ว่าเราไม่มันจะเนี่ย
อืม
เจมพระหา
อืม
พระไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้วก็จึงบอกว่าอย่าอย่าพูด
พระไม่ได้
วันพระส่งมอบไม่ได้
อืม
ไม่ได้ทำงาน แต่ก็ส่งไม่ได้
ไม่ได้บ้านเขาไม่ได้
ไม่ได้บ้านเขาน่ะ
คือ
อืม
โอ้
ยังจะเมื่อวานนี้ยังจะแวดแวดจะค่อยอยู่คนบอกอย่าพูด ไปถามเท่าแกก่อน จ้างมันก็ไม่ได้หรอก
วันวันที่เท่าไหร่นะตรงกับวันพระนะ
ยี่แปด
เจ็ดพระ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อืม
เอา
ยี่สิบเจ็ดวันศีลใหญ่สิบห้าค่ำ
อืม
ตอนแรกว่าจะส่งมาวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าวันพระนะทางบ้านเขาถือเนาะ
ไม่ได้ อืม
เขาไม่ให้ทำอะไรเนาะ
อืม
ค่อยไม่ใช่บ้านเขาค่อยยังรู้เลย
มีแต่ก็ แต่แต่เรื่องงานดีว่าไปที่หกแต่ว่าเราไม่ได้นะแต่ยังไม่พร้อมที่หกนะ
อืมยี่แปดมันคือจบไหมงานอะ
มีจบกันเรือนิดหน่อยอ่ะเรือพวกเก็บเก็บงานไฟเสร็จแล้วไฟเสร็จพวกนี้แหละ
ไฟ
จุดไฟก็คือจบเลยเนาะ
วัน
อืมไอ้เรื่องงานเล็กน้อยงานพวกเออเล็กน้อยอะ
อืม
ว่ากันเก็บเก็บทีหลังอ่า
จะพยายามเนาะ
อืม
เดี๋ยววันนี้ก็ผมจะไปทำจุดที่ผมว่าแหละ
อืม นี่ไฟเสร็จก็จบแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ย
แบ่งกันคนละจุดไปเลย
ไฟเสร็จประมาณเล็กน้อยก็จบแล้ว
อืมประปาสองกสองจุด
อืม
ประปาไม่มีปัญหาหรอก
อืม
ไม่แน่ผมอาจจะทำเสร็จวันนี้ก็ได้ไม่ไม่รู้ ไม่พูดดีกว่า
อืม ด่วนอย่าให้เราโมยเอ้ยพริกนี่หาหาย
ไม่เสร็จหรอก วันนี้น่ะ
พริกอะไรหาย
ตรงนี้ พริกไม่มีหาง
ไม่เสร็จไม่เสร็จวันนี้
อืม
ไปจะทำชั้นว่างก่อน
มีได้สองวัน
อืมหรือว่าเดินน้ำก่อนนะ
ดีนะ
เดินน้ำเจ้าก็ต้องไปปิดวาล์วตรงนู้นนะ
น้ำก่อนก็ได้เนาะตัวหลักเนาะ
อืม
เอาตัวหลักก่อนเนาะ
อืม
ชั้นวางไว้ที่หลังดีกว่า
มันเก็บมันเก็บ
แล้วก็ไปปิดวาล์วตรงนู้นแล้วก็เดินระบบน้ำแป๊บเดียวนั่นแหละ
เออเอากัน
เพราะว่าเราจะเข้านะของน้ำเนาะ
อืม
เดินระบบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวเสร็จจากจุดนี้ผมไปเดินระบบน้ำเลย
อืม
มันจะได้ใช้งานเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปไกล เรานี่แหละจะเข้า
ใช่คมถูกปากจริง
อืม เมื่อกี้ผมก็ไปทำหูจับกับเลื่อน
บันเรื่อง
อืม บานเลื่อนทำหูจับ มันจะได้ไม่ต้องหาที่จับนะทำหูจับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เชื่อมเหล็กล็อกไว้หมดแล้ว ลองทดลองยกแล้วเมื่อกี้พี่บ่าว
อืม
ยกให้มันหลุดออกจากเบ้าไม่ไม่ออก
อืม
อืมมันคา มันเหลืออยู่
เล็ก
ไม่ต้องทำไอ้คานตรงกลางอะมันไม่หลุด ยกออกแล้วไม่ออก
อืม
ต้องเชื่อม ตัดออกอย่างเดียวหายห่วงได้
เออ
เรื่องว่าจะหลุดทับเด็ก
อืม เอ้ยที่รัว
ไม่มี รับรองนะ บานเรื่องที่ผมทำเนี่ย
ล้ม
ไม่มีล้ม
อืม
ทดลองแล้ว
อืม
ทดลองดึงออกจากเบ้ามันไม่ออกตอนเราเชื่อมเหล็กล็อกไว้หมดแล้ว
อืม
บนล่างล็อกไว้หมดแล้ว
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้
อืม
ไฮไลท์นะครับผม
มันจะล้มก็ต่อเมื่อต้องเจียออกเท่านั้น
อืม
เมื่อกี้ก็ไปไล่แข็งเชื่อมยึดตายเลย
อืม
อืม ตอนแรกว่าจะยิงน็อตเอา
อืม
แต่ว่ายิงน็อตแล้วมันไม่มีที่ยึดเนาะ ที่ยึดมันน้อยก็เลยไม่ได้ยิง
อืม แล้วตกเรื่องท่าไปอีกอย่าง
ยัง
อย่างอย่างพอ
อืมเราต้นปะ
มึงทำเลย
เออ
เดี๋ยวเองถ้าทำได้อิ่มก็
สั้นถาม
น้ำไม่น้ำดูเองนะครับผมแข่งเต็มเช้า
อืมมาละลายเลย
แข่งอยู่อยู่ไม่เดิม <laughs> น้ำแข็งอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไม่ละลายโอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณการรับชมครับผมรอครับ สวัสดีครับ
อืม
เดี๋ยวระบายมาลุยงานต่อ พักผ่อนสักหน่อยก่อน
อืม
มีเวลาอีกสองวันครับผม
ตัวนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สี่ยี่ห้ายี่หกเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบยี่แปด
หยุดไหนยี่สิบเจ็ดอย่าจะนับไหน
เจ็ดพัก
เนาะยี่สิบเจ็ดหยุด
นอนมีแต่ก็มาสมมติจบ อาจจะมีพวกเก็บงานก็เอาไว้ทีหลังเนาะ
อืม
อาจมีอะไรที่เพิ่มเติมก็
ตัวที่นึกไม่ออก
เออตัวตัวคิดคิดคิดไม่ถึงอ่ะ
อืม แต่หลังคานี่มันต้องตึ้งเลยต้องถึงแล้วล่ะ
วันนี้แหละ
อายเขา เวลาไปส่งมาแล้วตั้งตั้งตั้ง
วันนี้แหละเจ้าต้องทำพี่บ่าว
เดี๋ยวนี้พรุ่งนี้
อย่าอย่าปล่อยไว้นะ มันอายเขา
ไหนมาถึงงานสมอบหรอก
เจ้ากินให้มันหมดนะ เมื่อกี้แกจะกินให้หมดแล้ว เจ้าบอกว่าเจ้ายังไม่อิ่มนะ
อืม มาแล้วคือเอามาต้นเลยหยิบเลย
เจ้าตักกินเลย ตักกินให้มันหมดเลยจ้าไม่รู้จะกินอะไร กินนั่นกินนี่กระจอกกระจ้อยแล้วก็ไม่หิวหรอกซื้อข้าวโพดมาเมื่อกี้นี้ไม่อยู่อะ
ใจคือใจ
ทำไมเราจะจบให้
โอเคครับผม ฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ